ครับผมวันนี้พ่อครับผมคือเก่าเดิมครับกับป๋องท่าพระครับ เอ่อมื้อนี้ผมมีเอ่อ สูตรสำหรับปลูกมะพร้าวไซเนาะครับเนาะก็ ส่วนประกอบบ่มีหยังหลายครับก็สิเป็น เอ่อมูลสัตว์ครับผมมูลสัตว์ตัวนี้นี่ เป็นมูลสัตว์ที่เอ่อ มันผสมดินมานำนะครับผมก็คือผมสิบ่ใส่ดินเลยนะครับสูตรนี้ครับแล้วก็ เอ่ออันที่สองเป็น ใบก้ามปูครับผมหรือว่าใบสำสาเฮานี่แหละครับผมครับ ที่มัน ใกล้สิย่อยสลายแล้วนะครับผมใกล้สิเปื่อยแล้วนะครับ แล้วก็ เป็น บักพร้าวสับครับผมบักพร้าวสับ เป็นชิ้นน้อยนะครับผมบักพร้าวสับแล้วก็เป็น เปลือกไข่ครับผมเปลือกไข่ ซึ่งสูตรเฮ็ดเปลือกไข่ก็สิเคยเฮ็ดไว้คลิปแรกๆเนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็สิเอามาผสม กับตัวนี้นะครับว่าเปลือกไข่ตัวนี้มันมีแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถัน นะครับมีสรรพคุณในการบำรุง ต้นไม้แล้วก็ ไล่พวกหอยทากหอยหยังมดแมลงได้นะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ขั้นแรกเราสิเอาเปลือกไข่นี่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวส่วนผสมต่างๆเนี่ยก่อน เอามาผสมกันนะครับเดี๋ยวเปลือกไข่นี่ ตำตำหยาบๆนิดนึงนะครับผมตำหยาบๆก่อน ตำพอได้หยาบๆสักก่อนครับเดี๋ยวจะเพิ่งละเอียดหลายครับผม เพื่อเราจะไป ขั่วขั่วมันร้อน ขั่วร้อนมันสิเอ่อเฮ็ดให้คุณภาพมันดีกว่าเราเอาใส่เลยนะครับ ซึ่งเป็น เปลือกไข่ที่มัน ไอ้ตากแดดแล้วนะครับนี่ตากแดดจน มันแห้งแล้วนะครับ นี่ตำตำบ่ทันละเอียดคักนะ อันนี้ก็ใส่ไว้หลายนะครับเปลือกไข่นี่ก็กินแล้ว รวบรวมไว้ครับผมมีประโยชน์ครับ เป็นสูตรโบราณเก่าเราครับผมที่เพิ่นเคยใช้กัน บางคนบางท่านเพิ่นก็สิเอาใส่กระสอบเนาะครับเนาะสอบ สอบปุ๋ยเราแล้วก็ไอ้ เพิ่นก็เอาไปทุบๆอันนี้ก็ทีนี้เราไปคั่วคั่วเพื่อให้เขาได้ ทำงานได้เต็มที่ครับ คั่วจนให้เหลืองพุ่นละครับผมไฟใส่ไฟสีอ่อน เดี๋ยวเอา เอาไฟใส่จักหน่อยกันครับผม อย่าเพิ่งตำละเอียดครับผมคั่วแล้วมันจั่งสิได้ตำละเอียดเทื่อนึง คั่วให้เขาออกเหลืองหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไฟหมดก่อน หยุดไว้ก่อน ครับหลังจากคั่วได้ที่แล้วก็ปรุงลงครับผมครับ ปรุงลงไปที่นี่มาก ที่นี่ตำให้ละเอียดเลยครับบัดนี้ ตำเขาให้ละเอียดเลย สูตรก่อนๆที่ผมเคยเฮ็ดไว้ครับแรกๆมันสิเอาไปผสมกับขี้เถ้า ผสมกับเกลือแล้วก็ เอ่อผงชูรสเนาะครับตัวนี้ก็สิเฮ็ดให้เรา ได้สารอาหารเข้าไปอีกนะครับ ก็ต้องย้อนไปเบิ่งคลิปแรกๆนะครับที่ผมเคยเฮ็ดไว้นะครับ เป็นไล่แมลงได้นะครับมดเพลี้ยได้ครับ เอาไป เอ่อหยังก็ล่ะไป กองไว้ใส่ก็ได้ครับผมไปฉีดพ่นก็ได้ครับ นี่เราตำแล้ว อันนี้ผมที่ใส่ซ้ำนี้ก่อนครับผมเพื่อที่ผสมกับ ตัวที่ส่วนผสมเรามีทั้งหมดนี่ครับ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ โอเคที่เหลือบัดที่นี่ก็ เอาส่วนผสมต่างๆนี่แหละครับผมผสมใส่กัน ครับอันนี้อันนี้เป็นส่วนที่ผมผสมไปแน่แล้ว ครับนี่ก็ เอาหมดเลยครับ ใบก้ามปูก็ ผมใส่เข้าไปแน่แล้วล่ะครับ นี่ใบก้ามปูก็จะผสมพวก ดินพวกหยังมานำเอาหน้าดินมันมานำนะครับผมไม่ใช่เฮาอันสูตรนี้ผมบ่ได้ใช้ดินเลยนะครับผม บ่ได้มีส่วนผสมของดิน แม้แต่นิดเดียวแต่ว่ามันสิมานำ พวกฝุ่นพวกหยังแล้วนะครับผมนี่ครับมันมานำฝุ่นนำหยังแล้ว ครับ เอาครับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้แหละครับผมที่เหลือก็เอาไปสามารถไปใช้ครับ บักพร้าวแล้วก็พืชผลต่างๆได้นะครับเนาะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเนาะ ในช่องป๋องท่าพระครับผมครับสวัสดีครับ